เราเราอยากเป็นตัวละครให้ดีที่สุดทั้งทั้ง inner และ outer ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงวัยผมด้วยมั้งที่อยากทำให้มันทำให้มันดีที่สุดอะช่วงนี้มาเราก็เราก็อยากจะให้มันดีที่สุดทั้ง inner ของตัวละครแล้วก็ทั้งรูปลักษณ์ภายนอกด้วยเราอยากให้คนดูเชื่อใน เชื่อในตัวละครที่เรารับมากที่สุดอยู่แล้วอะเพราะว่าคนดูรู้แล้วว่าเนี่ยอาเล็กธีรเดชแต่ว่าทำไงให้แวบแรกโผล่มาในหนังโผล่มาในละครโผล่มาในซีรีส์แล้วคนรู้สึกว่านี่ไม่ใช่อเล็กอะนี่คือตัวละครตัวนี้อะเราอยากทำให้ได้แบบนั้นเมื่อวานไปหาหมอเอ้ยไปบริจาคเลือดหมอบอกว่าวันนี้น้ำหนักลดเร็วนะสิบโลสิบกว่าโลเนี่ยตั้งใจลดหรือว่าไม่สบาย <laughs> ผมตั้งใจลดครับพอดีต้องถ่ายหนัง
ถามเรื่องนี้นะครับเป็นไงครับบทบาท
เรื่องไหนครับ
คำสารภาพของหมอผี
คำสารภาพหมอผีครับผมก็เป็นเอ่อรับบทเป็นต่อครับผม ซึ่งซึ่งก็เป็น เป็น คำสารภาพของหมอผีเนี่ยก็คือคำสารภาพของหมอต่อนี่แหละ ในเรื่องครับผมก็ว่ามันเป็นเรื่องเอ่อเรื่องเล่าจาก The Ghost Radio ซึ่งคนดู หกเจ็ด ล้านเลยมั้ง คนฟัง หกเจ็ด ล้านคนซึ่งมันทำให้เกิดความคาดหวังเนาะ เออแล้วเลยก็ ฟังได้ได้ฟังแล้วครับผมแล้วก็ได้อ่านบทที่เราที่เราที่พี่ต้นเองเอามา เอามาดัดแปลงมาเป็นภาพยนตร์แล้วเนี่ยก็ เป็นบทที่ท้าทายแบบ ยากมาก คือสายรักสายเลือดอ่ะคือผมเคยเล่นสายรักสายเลือดของพี่ต้นเหมือนกันไง นั่นน่ะก็คือเป็นเรื่องที่ผมรู้สึกว่ายากมากๆละยากยากแบบ ที่สุดในชีวิตละ ตั้งแต่เคยทำงานมาเงี้ยพี่ต้นบอกเรื่องนี้ยากกว่าเรื่องนี้ dark กว่าเรื่องนี้ดิ่งกว่าอะไรเงี้ยเราเองก็ต้อง เตรียมตัวที่จะ ไปอยู่ในชีวิตตรงนั้น ครับผมประกอบกับต้องต้องต้องลด เปลี่ยนเปลี่ยนหุ่นด้วยจากกำกามให้กลายเป็นคนที่ เอ่อ อ่อนแออะไรเงี้ย
เอบอกว่าต้องโดนใบสั่งให้ลดน้ำหนักเกือบยี่สิบโล
คือจริงๆเป้าเขาอะเป้าพี่ต้นอะคือเริ่มแรกเลยอะผมหนักแปดสิบแปดเกือบเก้าสิบเงี้ยเขาอยากได้เจ็ดสิบผมบอกพี่ต้นจะบ้าเปล่าเจ็ดสิบนี่ผมเหลือแต่กระดูกแล้วนะ แต่ว่า เราเองก็ตอนนี้ทำมาได้ตอนนี้เหลือประมาณเจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเจ็ดอะไรประมาณช่วงช่วงเจ็ดหก เจ็ดเจ็ดช่วงนี้ก็ เหนื่อย ซึ่งอีกประมาณเกือบเกือบเดือนเนี่ยเราจะเปิดกล้องกันแล้วครับผมผมเองก็ช่วงนี้ก็ โหมใช้คำว่าโหมเลยโหม โหมลดลดหุ่นอยู่ ครับผม
เป็นยังไงบ้างเหลืออีกลดอีกสิบโล
ไม่ถึง จริงๆพี่ต้นเองก็บอกว่าช่วงนี้ก็โอเคแล้วแต่ว่า ตัวผมเองยังไม่พอใจผมเองผมรู้สึกว่าผมอ่านบทแล้วผมรู้สึกว่ามันต้อง เอาอีกอะ ผมอยากให้ผมไม่อยากให้ ไม่อยากให้แบบ คนดูดูแล้วแบบอืมเอ๊ะอะไม่อยากให้คนดูดูแล้วแบบรู้สึกว่า เราเราอยากเป็นตัวละครให้ดีที่สุดทั้งทั้ง inner และ outer อืมก็เลยก็เลยรู้สึกว่า เป็นเป็นมันเป็น ที่ผ่านมาเราเคยท้าทายกับการแสดงในเรื่องแบบบทบาทอย่างเดียวอะไรเงี้ยแต่ว่ามาช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงวัยผมด้วยมั้งที่อยากทำให้มันทำให้มันดีที่สุดอะช่วงนี้มาเราเราก็อยากจะ ให้มันดีที่สุดทั้ง inner ของตัวละครแล้วก็ทั้งรูปลักษณ์ภายนอกด้วย
จริงๆแล้วว่ามันสำคัญมากการที่ต้องปรับเปลี่ยนตัวเองเพื่องานแสดงแต่ละชิ้น
จริงๆจริงจริงๆเล็กว่าเล็กมีความคิดแบบนี้มาตั้งแต่แรกแล้วนะแต่ว่าด้วยความที่อาจจะในใน ใน ผลงานที่ผ่านมาจะรับบทเป็นผู้บริหารรับบทเป็นคนมี คนรวยรับบทเป็น คนที่ มีเงินน่ะแล้วแบบไม่ได้ไม่ได้มีปมหรือว่าไม่ได้มีการที่เราต้องเปลี่ยนรูปร่างหน้าตาอะไรเงี้ยเราเองก็เลยอาจจะยังไม่เคยเจอประสบการณ์แบบนี้มากกว่าด้วยแต่ว่าแต่ว่าตัวผมเองรู้สึกว่าเราอยากให้คนดูเชื่อใน เชื่อในตัวละครที่เรารับมากที่สุดอยู่แล้วอ่ะเพราะว่าคนดูรู้แล้วว่าเนี่ยอาเล็กธีรเดชแต่ว่าทำไงให้แวบแรกโผล่มาในหนังโผล่มาในละครโผล่มาในซีรีส์แล้วคนรู้สึกว่านี่ไม่ใช่อเล็กอะนี่คือตัวละครตัวนี้อะเราอยากทำให้ได้แบบนั้นอืม
จริงๆเรากลัวไหมการโหมลดน้ำหนักมากๆอาจจะทำให้เราทรุดหรืออะไรได้
กลัวเมื่อวานไปบริจาคเลือดหมอบอกว่าให้บริจาคถุงเล็กก็พอ จากคนที่กำยำแข็งแรงบริจาคถุงใหญ่มาตลอดเมื่อวานไปหาหมอเอ้ยไปบริจาคเลือดหมอบอกว่าวันนี้น้ำหนักลดเร็วนะสิบโลสิบกว่าโลเนี่ยตั้งใจลดหรือว่าไม่สบาย <laughs> ผมตั้งใจลดครับพอดีต้องถ่ายหนัง หมอก็บอกว่าอืมลดเร็วลดเร็ว บริจาคถุงเล็กพอนะวันนี้แบบเนี้ยรู้สึกอ่อนแอขึ้นมาทันทีเลยรู้สึกเดินไม่ไหวเลยอ่ะ เออแล้วก็แบบลุ้นลุ้นว่า เอ๊ะ ปกติบริจาคเลือดเสร็จอ่ะผมจะ ลุกไปไหนมาไหนได้เลยเมื่อวานก็รู้สึกว่า <tsk> กลัวว่ะ ก็นั่งพักก่อนแล้วกัน ก็ต้องนั่งพักกลัวกลัว กลัวมึนกลัวแบบอืมก็รู้สึกว่าตอนนี้ก็ รูปร่างเราเองก็เปลี่ยน จิตใจเราเองก็เปลี่ยนด้วยอะไรเงี้ย
จริงๆเราว่ามันดู ดูมันจะดูกลัวโทรมไหมอะ
โทรมอ่ะเรียกว่ามันต้องโทรมอยู่แล้วแต่ว่า อย่างข้างบ้านอ่ะ หนังเรื่องข้างบ้านอ่ะ เราเราต้องโทรม ผมเองก็ไม่ไม่ดูแลหน้าตาเลยนะผมทาแค่มอยเจอไรเซอร์อย่างเดียวผมไม่เข้าไม่ได้แบบไปบำรุงหรืออะไรที่มันแบบเป็นพิเศษอะไรเลยอะเราเองก็ปล่อย ให้มันสมจริงที่สุดอะไรเงี้ย อืมทุกวันเนี้ยก็ก็ ก็ห่วงโทรมเหมือนกันแต่ว่าก็ ก็คิดว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของงานเรา ครับผม แต่ว่าก็ไม่ถึงกับว่าปล่อยเละเทะหนวดเครารุงรังอะไรขนาดนั้น หรือปล่อยให้สิวขึ้นเราก็มีดูแลตัวเองอยู่อยู่อยู่เป็นพื้นฐานนิดนึง แต่ว่าก็ไม่ได้ไม่ได้แคร์มากว่าโอ๊ยจะมีริ้วรอยจะเป็นอย่างงู้นอย่างนี้มันก็มันก็เป็นไปตามให้มันเป็นไปตาม character ที่เราจะได้รับ
จริงๆตอนนี้เทคนิคการลดน้ำหนักยังไงให้แบบ เร็วที่สุด
คุมอาหารครับ คุมอาหารแล้วก็วินัย เอ่อวินัยในการออกกำลังกาย วินัยในการกิน วินัยในการพักผ่อนอะไรเงี้ย ซึ่ง มันทำทั้งหมดไม่ได้หรอก เพราะว่าเราเองก็ เราเองก็เนี่ยทุกวันนี้ก็ยังถ่ายหนังถ่ายซีรีส์ทำงานอยู่อะเราเราเองไม่สามารถที่จะเรื่องที่ทำเรื่องที่ทำไม่ได้เลยจริงๆคือพักผ่อน อืม แต่ว่าก็ ลองกับมันดูอะเราเองก็เราเองก็อยากทุ่มเทกับอะไรสักอย่างในชีวิตจริงๆอะไรเงี้ย อืมเราเราเองแบบได้มีโอกาสมา มาเล่น หนังเล่นซีรีส์อะไรที่มันแบบ เป็นโอกาสที่ดีของเราแล้วอะเราเองก็อยากจะ ทำให้มันแบบเต็มที่จริงๆอืม
จริงๆหน่อยไหมคนมองว่าว่าป่วยปะเนี่ย
<laughs> ไม่มีใครมองแบบนั้นหรอกครับ มีหมอมีหมอถามเฉยๆ <laughs> แต่ว่า แต่ว่าก็ก็ก็รู้สึกดีที่แบบคนรู้สึกว่าเอ้ยผอมไปแล้วอะไรอย่างงี้ มันทำให้เรารู้สึกว่า เอ้ย เออ สิ่งที่เราทำอ่ะ มันเริ่มเห็นผลละ ก่อนหน้านี้แบบก่อนหน้านี้ที่ที่เล็กถอดเสื้อโชว์ซิกแพคในในทะเลกลางริมริมหาดเนี่ย คนก็จะมองว่า เอ้ย ดูแลหุ่นดีแบบจากอ้วนมาเป็นจากอ้วนมาเป็นเออดูดู lean lean แต่ว่า แต่ว่านั่นคือนั่นคือนั่นคือสิ่งที่เราได้มาจากการที่เราตั้งใจลดน้ำหนักเพื่อผลงาน เออแต่หลังจากเนี้ย เราเองจะ เล็กเองไม่อยากอยากอยากให้คนทักว่าแบบ ผอมไปแล้วนะอะไรอย่างนี้
แล้วซิกแพคยังอยู่ไหมคะ
ยังอยู่ เพราะเราไขมันมันลดไงยังไงซิกแพคมันก็ยังอยู่ อืมก็ ก็ ก็เรียกว่าเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนนิสัยตัวเองเลยแหละนิสัยเรื่องการกินการออกกำลังกายเปลี่ยนไปเยอะครับผมตอนนี้
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่ NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ